เกมที่ 3 นะครับ เกมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นนะครับ Cookie Run Project B นะครับซึ่งชื่อเนี่ยมันยังไม่เป็นทางการนะครับ เหมือนแบบ คิดไว้ก่อนนะครับโอ้คิดไว้แบบมากเลยนะครับ ทางอะไร Devsisters นะครับ Devsisters เขามีความมั่นใจนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับ เป็นเว็บเติมเกมนะครับ เติมเกม Cookie Run ราคาถูกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกแล้วได้ของเท่าเดิมนะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับ เป็นเพจ Inblackm นะครับ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 ยืนยันนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ จะมีเติมทั้งแพ็กเกจหลักแพ็กเกจเสริมได้หมดเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมพวกแจกเพชรฟรีก็ห้ามพลาดอย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกม Cookie Run Kingdom นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Cookie Run Kingdom กันนะครับและก็จะเป็นเกมใหม่ของค่าย Devsisters นะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่า Dev แล้วกันนะครับเนาะก็ไม่รู้อ่านอังกฤษได้ยังไงนะครับก็ไปศึกษามานะครับเนาะสำหรับค่าย Dev ผมขอเรียกเป็น Dev แล้วกันนะ Devsisters มันยากไปนะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วยเรียกเป็น Dev แล้วกันเนาะเป็นเกมค่าย Dev นะครับที่กำลังจะเปิดใหม่มาอีก3เกมนะครับในอนาคตเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเปิดมาตอนไหนเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่เราได้รู้กันนะครับว่าตอนนี้นะครับเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยคือ เปิดมานะครับกระแสดีมากนะครับทำรายได้นี่ถล่มทลายแบบทั่วโลกเลยนะครับก็ทาง Dev ก็ได้วางแผนที่จะเปิดเกมใหม่มาต่อนะครับผมเนาะมีเกมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเนาะก็เกมแรกนะครับ จะเป็น Cookie Run นะครับ with Smart Farm นะครับเป็น Cookie Run with Smart Farm นะครับผมเนาะส่วนเกมที่2เนี่ยนะครับจะเป็น Cookie Run นะครับ with Settle นะครับเนาะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเป็น Cookie Run ปราสาทแม่มดนะครับเป็นเกี่ยวกับ puzzle นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันนะครับผมส่วนเกมที่3นะครับจะเป็น Cookie Run Project B นะครับซึ่งเขายังไม่ตั้งชื่อนะครับเขาแค่คิดไว้เฉยๆว่าจะเป็นเกมต่อไปนะครับจะเป็นแนวแบบอะไรนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3เกมนะครับที่จะเปิดมาใน ปีนี้นะครับใน 2022 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ Cookie Run with Smart Farm เนี่ยนะครับเนาะ Cookie Run ไม่ใช่ with Smart Farm Cookie Run Smart Farm เนี่ย Oven Smart เนี่ยนะครับเนาะเรียกผิดเรียกถูกแล้วนะครับ Cookie Run Oven Smart เนี่ยน่าจะเปิดมาในช่วง กลางเดือนนี้นะครับน่าจะเป็น มิถุนานะครับไม่ถ้าเร็วๆก็พฤษภาช้าก็มิถุนาหรือไม่ก็กรกฎานะครับ3เดือนเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่นะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับผมในปี 2022 นะครับเห็นเขาว่ากันแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันก็ได้นะครับผมเนาะส่วนอีก2เกมที่ผมไม่แน่ใจนะไอ้ Cookie Run ปราสาทแม่มดอ่ะนะครับไอ้วิสอะไรนะวิซัตเตอร์อะไรไม่รู้นะครับผมเนาะแล้วก็อีกเกมหนึ่ง Project B นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดในปี 2022 หรือเปล่าหรือจะเปิดในปีถัดไปหรืออาจจะไม่ได้เปิดเลยก็ได้นะครับแต่ Cookie Run Oven Smash เนี่ยมีโอกาสได้เปิดสูงนะครับผมเนาะ <coughs> มาโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึง Cookie Run Oven Smash กันก่อนเลยนะครับเป็น Cookie Run อันแรกนะครับผมก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ต้องขอบคุณข้อมูลสำหรับเว็บนะครับเล่นเกมอะไรดีข่าวเกมมือถือออนไลน์เนี่ยครับผมก็นี่นะครับเขาได้โพสต์นะครับ Cookie Run นะครับเตรียมขยายอาณาจักรนะครับจักรวาลนะครับหลังจากนะครับเนี่ยครับอย่างที่เรารู้กันนะ Cookie Run Oven Bake เนี่ยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับในมุมผมคือเกมเปิดมานานแล้วนะครับแต่ Kingdom เนี่ยผมยอมรับนะครับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากคน ผู้เล่นเยอะนี่ครับมีคนเติมกันเยอะมากนะครับล่าสุดทาง Devsisters นะครับหรือว่าทาง Dev นั่นเองนะครับได้ประกาศโปรเจกต์ใหม่จัดเต็มกันถึง3เกมเลยนะครับซึ่งเกมเดียวก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับจัดมา3เกมเลยนะครับผมไม่คิดว่าน่าจะเปิดกันพร้อมกันนะถ้าเปิดกันพร้อมกันนี่ตุยเลยนะเล่นกัน3เกมเลยไม่ไหวนะครับเกมเดียวก็พอแล้วนะครับผมเนาะอ่ะจะมีนี่เลยนะครับ Cookie Run นะครับ Oven Smash นะครับทั้ง Mobile and PC นะครับเกมที่2นะครับจะเป็น Cookie Run Witch's Castle นะ Witch Castle อะไรนะอ่านนะ
Cookie Run, Witch Castle.
อ่ะ Cookie Run Witch's Castle นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเกมก่อนนะครับโอเคนะครับเราก็ปิดเสียงเกมกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาฟังกันอ่านอีกรอบนะครับ
Cookie Run, Witch Castle.
Cookie Run Witch's Castle นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือผิดนะครับแปลเป็นภาษาไทยก็ Cookie Run ปราสาทแม่มดนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรูปนะครับก็จะเป็น Cookie Run Witch's Castle นะครับทั้ง Mobile and PC เหมือนกันนะครับส่วนเกมที่3นะครับเป็น Cookie Run Project B นะครับซึ่งชื่อเหมือนชื่อเขายังไม่ตั้งนะครับเลยเขียนว่า Project B ไว้นะครับมีด้วยกันถึง3เกมเลยนะครับรายละเอียดเกมแรกนะครับจะเป็น Cookie Run Oven Smash นะครับก็จะเป็นเกมแนวนี่เลยนะครับ Multiplayer นะครับ Arena นะครับก็ผมไม่รู้ว่าผมอ่านอังกฤษได้ยังไงนะครับเหมือนจะซึมซับไปแล้วนะครับเนาะก็ ค่อยพอจะรู้บ้างนะครับแต่ก็ไม่เก่งหรอกนะครับก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้ในสมรภูมินี่เลยนะครับ ขนมอันหวานนะครับซึ่งผมไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับเพราะว่าหาไม่เจอนะครับอยากจะเอาวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับแต่ก็เอาคร่าวๆนะครับว่าทุกคนก็ลองพิมพ์ไปใน YouTube นะครับว่าอะไรเนี่ยนะครับ Multiplayer Arena เนี่ยมันเป็นเกมแนวไหนนะครับก็พิมพ์ก็น่าจะมีเกมประมาณนั้นนะครับจะเป็นแนวต่อสู้แบบหวานๆนะเกี่ยวกับคุกกี้เอามาต่อสู้กันนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเนี่ยนะครับอ่านกันได้นะครับโดยแต่ละจะมีพลังแตกต่างกันนะครับจะมีสายฟ้าพลังแส ไฟนะครับ กระแสไฟนะครับ น้ำแข็งอสูรก็ว่ากันไป blah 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 เขาก็ว่ากันนะสำหรับอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปอ่านอีกเว็บหนึ่งนะครับ จะเป็นอะไรเนี่ย Catfish เนาะเว็บ Catfish นะครับ อ่ะนะครับเว็บ Catfish นะครับเขาก็บอกนะครับว่า Cookie Run Oven Smash นะครับเป็นเกม action ตะลุมบอลนะครับก็เป็น M Action ตะลุมบอลนะครับโดยผู้ใช้หลายคนสามารถแข่งขันในแผนที่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งคุกกี้แต่ละตัวอาจ จะมีทักษะเฉพาะก็ต่างกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีเก่งกาก็ว่ากันไปนะครับถึงเวลานั้นต้องรอเกมเปิดมาก่อนนะครับเนาะนี่นะครับมีแผนจะเปิดให้บริการทั่วโลกในช่วงกลางปีนะครับก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงกลางปีนะครับแต่ถ้าเปิดไวหน่อยก็พฤษภาแต่ถ้าช้าๆก็จะเป็นกรกฎาหรือไม่ก็ ตุลาก็ว่ากันไปนะครับนี่นะครับซึ่งให้ผู้เล่นนะครับสามารถเข้าแข่งขันในแผนที่ขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะมีคุกกี้ตัวเฉพาะทางนะครับกำหนดให้กลยุทธ์โอเคก็ว่ากันไปนี่ก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะครับสำหรับ Oven Smash นะครับจะเป็นประมาณนี้ที่ปล่อยรูปออกมานะครับมันอาจจะยังดูไม่แปลกๆนะแต่ต้องดูเกมอีกทีหนึ่งนะครับก็นี่ จะเป็นรูปหน้าปกนะครับเนาะ ขออภัยจะอึกนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Cookie Run Smart นะครับอ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็น Cookie Run นะครับ Cookie Run Witch's Castle Witch's Castle อีกรอบนะ
Cookie Run, Witch Castle.
อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็น Cookie Run นะครับ Witch Castle นะครับผมขอเรียก Witch Castle แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าจะพยายามเรียกให้ถูกแล้วกันเนาะถือว่าค่อยๆฝึกอังกฤษไปแล้วกันนะครับก็จะเป็นนะครับเขาบอกนะครับจะเป็นเกมแนวpuzzle นะครับ puzzle อ่ะโอเคนะครับในส่วนเกมที่2นะครับจะเป็นCookie Run นะครับ Witch Castle นะครับผมขอเรียกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าก็ค่อยๆฝึกอังกฤษไปเนาะอ่ะจะเป็นเกมนะครับมาทั้ง mobile และก็ PC เหมือนกันนะครับจะเป็นเกมแนว Puzzle Adventure นะครับก็เป็น Puzzle เกี่ยวกับ Puzzle ผจญภัยนะครับผมเนาะเป็นเกมแนวแบบ Puzzle ก็จะมีพวกปริศนานะครับ Puzzle ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นปริศนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็น Puzzle นะครับแล้วก็จะเป็นแนวผจญภัยนะครับก็เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ Cookie Run เวอร์ชันก่อนหน้านะครับเหมือนที่ผมอ่านมานะครับจะเอา Cookie Run Oven Bake กับ Cookie Run Kingdom เนี่ยมาผสมกันนะครับเป็นเกม Cookie Run Witch Castle นะครับมันก็จะเป็นแนวแบบPuzzle vs ผจญภัยนะครับก็ผจญภัยไปด้วยในตัวนะครับผ่านการเล่าเรื่องตั้งแต่จักรวาลคุกกี้สนุกสนานกับการไขปริศนานะครับตกแต่งนะครับมีการตกแต่งบ้านเหมือน Cookie Run Kingdom นะครับปลดล็อกตัวละครที่ชื่นชอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับมาในส่วนในเว็บ Catfox นะครับสำหรับ Cookie Run นี่นะครับ Cookie Run Witch Castle นะครับผมนี่นะครับก็ ทางเว็บนี้นะผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็น 100% หรือเปล่าแต่เว็บนี้เขาก็พูดมานะครับผมก็อ้างอิงจากเว็บนี้แล้วกันนะครับสำหรับนะครับ Cookie Run Witch's Castle นะครับซึ่งเป็นชื่ออย่างทางการเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเป็นชื่อนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยหลบหนีของเหล่าคุกกี้นะครับกระโดดออกจากเตาแม่มดปราสาทอันชั่วร้ายนะครับผมเนาะเป็นเกมแนวไขปริศนานะครับ puzzle เนาะ ซึ่งเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวกำเนิดมาจาก Oven Bake และ Cookie Run Kingdom ผสมกันอย่างที่บอกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางผู้พัฒนานะครับแจ้งเกมเป็นประเภทไฮบริดซึ่งเป็นการผสมระหว่าง puzzle และ Tap to Base อะไรอะนะครับ
Tap to blast.
อ่ะนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับ tap tap to bat tap the bat นะครับก็ประมาณนั้นนะครับเนาะก็แตะเพื่อระเบิดก็อะไรไม่รู้นะครับนะ <laughs> รวมไปถึงนะครับสามารถสนุกสนานไปกับการตกแต่งนะครับห้องบรรดาเหล่าคุกกี้ได้อย่างอิสระพอสมควรนะครับพร้อมกับการต่อสู้นะครับติ่งสู่เนื้อเรื่องเข้มข้น ที่จะเปิดเผยความลับของแม่มดนะครับผมเนาะก็เหมือนแบบไขปริศนาแบบแม่มด ความอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Cookie Run Witch's Castle นะครับซึ่งผมยังพูดอะไรมากไม่ได้สำหรับเกมนี้นะครับ แต่เห็นเขาว่าทาง dev จะเปิดนะครับก็อาจจะต่อจาก Oven Smash หรือเปล่านะครับหรืออาจจะช้ากว่านั้นหรืออาจจะไม่มีเลยก็ไม่รู้นะครับแต่ ก็เหมือนปล่อยมานะครับแต่อุ้ยภาพน่ากลัวมากเลยผมยังไม่กล้าเล่นเลย <laughs> นะครับปราสาทแม่มดแล้วก็มีต้นไม้นะครับโอ้คุกกี้3ตัวนะครับน่ากลัวมากๆเลยนะครับเปิดมาจะกล้าเล่นหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับ Cookie Run The Witch's Castle นะครับผมมาอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปเป็นส่วนที่3เกมที่3นะครับเกมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับ Cookie Run Project B นะครับซึ่งชื่อเนี่ยมันยังไม่เป็นทางการนะครับเหมือนแบบ คิดไว้ก่อนนะครับโอ้คิดไว้แบบมากเลยนะครับทางอะไร Devsisters นะครับ Devsisters เขามีความมั่นใจนะครับเลยคิดไว้ก่อนนะครับเนาะรีบออกมาเหลือเกินนะครับยังไม่คิดชื่อเกมให้โอเคเลยนะครับแต่ทำแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องชื่อเกมดีหรอกบางทีเกมแบบมันดีๆไม่จำเป็นต้องชื่อดีนะครับเราแบบ คิดไว้ก่อนนะครับเกมมันน่าสนใจดีไงคนก็เล่นเนาะก็จะเป็นนะครับ Cookie Run Project B นะครับมาทั้ง mobile และก็ PC นะครับผมเนาะก็จะเป็นเกมแนวนะครับ
Strategic co-op.
อ่ะโอเคนะครับ
Strategic co-op.
ประมาณนี้ อ่านว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะนะครับก็จะอ่านประมาณนั้นแล้วกันจากที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็จะเป็นเกมแนวแบบนี้นะครับก็ลองไป search ใน YouTube นะครับว่าเป็นเกมแนวแบบไหนนะครับก็เขาบอกนะครับเน้นไปที่การวางแผนพิชิตศัตรูนะครับมีโหมดให้เล่นทั้งโซโล่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็ อ่ะนะครับอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในเว็บ Canfix กันบ้างนะครับ ว่าพูดกันยังไงบ้างไปเลยนะครับอ่ะนะครับมาที่เว็บ Canfix นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเรียกผิดหรือเปล่านะครับสำหรับเว็บ Canfix นะครับก็จะเป็นเกม Cookie Run Project B นะครับซึ่งเขาได้บอกนะครับว่าชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ เหมือนยังตั้งชื่อไม่เสร็จนะครับผมเนาะก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้ร่วมมือกับของเพื่อนแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งกลยุทธ์เรียกง่ายๆ ก็คือเกมแนวแอคชั่นนะครับเป็นเกมแนวแอคชั่นนั่นเองนะเกมแนวต่อสู้นะครับผมเนาะที่สามารถร่วมสนุกกับเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับโดยผู้เล่นนะครับสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดนะครับหรือแก้นะครับภารกิจอันซับซ้อนภายในหอคอยอันลึกลับให้จงได้นะครับเนาะก็ว่ากันไปเป็นภารกิจให้ไปทำนะครับผมเนาะนอกเหนือจากนี้นะครับในตัวเกม Cookie Run Project B เนี่ยนั้นจะมาในรูปแบบของ 3D นะครับก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าภาพ 3D Cookie Run Kingdom เนี่ยคือสวยมากๆเลยนะครับ ถ้ามาในรูปแบบ 3D บอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเพราะภาพจะสวยนะครับ แต่ข้อเสียคือกินสเปคเนื้อที่นะครับมือถืออาจจะต้องแรงหน่อยนะครับ ถึงจะเล่นแบบ smooth smooth นะครับและผู้เล่นยังสามารถพบเจอกับเหล่าคุกกี้ดั้งเดิมที่รู้จักกันมารวมถึงตัวละครลึกลับ ซึ่งจะช่วยดึงดูดความสนใจได้ดีอีกด้วยนะครับผมก็นี่นะครับจะเป็น Cookie Run Project B นะครับผมเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับจะเป็น 3 เกมด้วยกันนะครับก็จะเป็นเกมนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปหน้านะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ3เกมนะครับที่ทาง dev นะครับจะเอาเข้ามานะครับในปี 2022 นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีก 2 เกมเนี่ย Project B กับ Witch อะไรนะ Castle นะครับ Castle นะผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนั่นแหละนะครับจะมาในปีเดียวกันหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมาช่วง 2023 หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้ามาในปีเดียวกันนี่ก็ถือว่า dev นี่ใจกล้ามากเลยนะเอาเกมมารัวๆเลยนะครับแต่ก็ยอมรับนะว่า Cookie Run Kingdom เนี่ยนะครับทำยอดได้ดีจริงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอ้ยอดขายตอนแรกๆเปิดมานี่ว้าวมากนะครับมีคนเล่นเยอะจริงๆนะครับก็เป็นอีก 3 เกมนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ร้านนิดนึงนะครับใครที่สนใจเติมเกม Cookie Run Kingdom ถูกๆ แนะนำเลยนะครับสำหรับ Inblackm นะครับเติมเกมนะครับสามารถติดต่อกันไปได้นะครับทั้ง Inblackm Thailand และ Inblackm Termgame นะครับผมเนาะก็ก่อนที่จะไปนะครับใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Cookie Run ทาง dev ที่จะเอาเข้ามา 3 เกมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมอ่านหน่อยละกันนะเผื่อผมพูดข้อมูลผิดนะครับตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับผมก็อยากจะรู้ข้อมูลที่มันถูกๆหน่อยนะครับผมก็ดูมาคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครรู้ข้อมูลนอกเหนือจากที่ผมพูดก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพูดไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับเกมที่ทาง dev จะเอาเข้ามาในอีก 3 เกมนะครับก็จะมี Oven Smash นะครับ Witch's Castle นะครับแล้วก็จะเป็น Project B นั่นเองนะครับก็เป็น 3 เกมที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องดูว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับถ้าเข้ามาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม